สวัสดีครับ วันนี้ประมาณไม่ใช่วันนี้ ตอนนี้หกโมงสิบเอ็ดนาทีนะ ลุงเก็บของอะไรจะเสร็จหมดละเหลืออีกนิดเดียวนะแล้วก็แต่งตัวเรียบร้อยอาบน้ำเรียบร้อยละกำลังจะเดินทางละ ก็จะเดินทางออกไปที่กลับบ้านนะ หกโมงนี่แหละไปละแล้วก็อยากจะขอบคุณ พ่อแม่แม่นะ ของชาวกาญจนบุรีแล้วก็คนอื่นด้วยนะที่เอ็นดูลุงมาตลอดเอ็นดูลุงมาตลอดแล้วก็ขอบคุณพี่จีนะที่ต้อนรับลุงแบบ โอ้ยแกรับต้อนรับดีมากอ่ะฉันต้องให้เธอเป็นพี่สาวฉันจริงๆ <laughs> สุดยอดมากพี่จีนะขอบคุณพี่เก๋นะพี่เก๋ก็ ไม่รู้อารมณ์ไหนมามารอบนี้นะ <laughs> พี่เก๋ไม่รู้อารมณ์ไหนมารอบนี้ เออแล้วก็เพื่อนๆทุกๆคนนะไม่ว่าใครพี่นานะที่วาดรูปให้น้องนะ เออวาดใหม่นะพี่ <laughs> เอาวาดอันใหญ่ๆหน่อย <laughs> เอาใหญ่ๆเอาอันใหญ่ๆหน่อย เออเพราะว่ากรอบสี่เหลี่ยมอันนั้นนะมันดูมันดูนะนิดหนึ่งตามที่ย่าบอกแหละ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะอบอุ่นมากไปไม่ว่าจะไปที่งานไหนก็ มีคนมาขอถ่ายรูปถ่ายอะไรกับลุงจริงๆก็ลุงอ่ะไม่ได้อยากเป็นคนดังอะไรนะบอกเลยว่าไม่ได้อยากเป็นคนดังอะไรเพราะว่า ลุงไม่รู้จะดังไปทำไม <laughs> เพียงแต่ว่าที่ทำช่องทำอะไรเนี่ยทำคอนเทนต์อะไรเนี่ยคือ อยากจะอยากจะอุ้มชูน้องให้ขึ้นไปสูงๆแค่นั้นเองเป้าหมายของเราสิ่งที่เราทำเออลุงทิ้งการเมืองนะช่อง TikTok นี่คือลุงลุงทิ้งช่องการเมืองที่ลุงเคยทำลุงทำเหมือนท่านเรวัตอะเมื่อก่อนคือด่า ถ้าตอนนี้ลุงไม่ได้มามาพูดเรื่องต้นข้าวลุงก็จะด่าฮุนเซนอะ <laughs> เออก็นะ ก็ต้องเลือกอะเพราะว่าพอทำสองอย่างปุ๊บก็ พ่อแม่พ่อแม่บางคนการเมืองไม่เหมือนกันก็จะมาดราม่ากันอะไรแบบนี้ก็เลยจะเลือกจำเป็นต้องเลือกจำเป็นต้องเลือกต้นข้าวจำเป็นต้องเลือกลูกสาวนะ ส่งน้อยถึงฝันนะเออไม่รู้ฝันทางฝันนางจะไปไหนแล้ว <laughs> ส่งไปก่อน <laughs> ประมาณนี้รวมทั้งไอ้คอนเทนต์หรือว่าที่ลุงทำให้น้องในวันวันงานของบ้านของพี่จีด้วยนะงานบ้านพี่จีคุณยายทุเรียน ยินรอดนะพี่จี ก็คือ ทำก็เพื่ออยากอยากเป้าหมายจุดประสงค์ก็คืออยากส่งไอ้ลูกสาวนี่แหละให้มันขึ้นไปสูงไปอีกนะแค่นั้นเหตุผลคือแค่นั้นเลย ไม่ได้ต้องการแสงอะไรสำหรับลุงนะตัวลุงเองเพราะว่า อาชีพลุงจริงๆก็ลุงทำปัจจุบันคือทำบ้าน อาคารทำก่อสร้างนะ เออบริษัทบีเวอร์รับสร้างบ้านนะ แต่ประเด็นก็คือ กลุ่มกลุ่มแฟนคลับของน้องเนี่ยที่เป็นตามลุงตามช่อง YouTube ตามอะไรเนี่ย ไม่ใช่กลุ่มลูกค้าลุง <laughs> ไม่ใช่กลุ่มลูกค้าลุงบอกเลยกลุ่มลูกค้าลุงคือใครกลุ่มลูกค้าลุงคือพวกแบบคนทำบ้านหรูนะ ซึ่งมันจะมีการมันจะมีการประชาสัมพันธ์อีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยลุงจะทำเพจจะโปรโมทในเพจอะไรเงี้ยและส่วนใหญ่เขาใช้ปากต่อปากเพราะว่า คนคนคนกลุ่มนั้นนะเขาจะเขาจะค้นหาเนี่ยเขาจะสืบเขาจะค้นหาเขาจะอะไร ส่วนพวกไอ้ผู้ใหญ่เนี่ยที่เป็นแฟนคลับน้องส่วนใหญ่ก็จะไม่ใช่แฟนไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกค้าลุงใช่เขาก็จะไม่ค่อยจ้างลุงหรอก แล้วก็จะหนึ่งไม่กล้าจ้างสองก็คือผู้ใหญ่บางทีเขาก็มีบ้านมีอะไรแล้วก็ไม่สร้าง <laughs> จะพูดว่าแบบสร้างไม่ไหวก็ <laughs> บ้านลุงทำปัจจุบันสิบล้านนะสิบล้านอัพอะ <laughs> เออต่ำสุดคือห้าล้านที่ทำนึกออกไหม ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าจะโม้นะแต่ว่ามันเป็นตลาดที่เราทำอยู่ประมาณนี้เท่านั้นเองไม่ได้รวยลุงไม่ได้รวยนะแต่ก็ไม่ได้จนก็คือมีอย่างที่มีอยู่ ก็มีอยู่อย่างไอ้ที่เห็นลุงโพสต์สลิปเงินโอนนั่นนี่โน่นคือลุงทะเลาะกับคุณยายนิดนึง <laughs> คุณยายเป็นห่วงไง ว่าทำไมถึงให้น้องมันขนาดนั้นอย่างเงี้ยเขาเป็นห่วงกลัวลุงเจ๊งไงลุงก็โมโหดิ ฉันก็เลยโชว์สลิปให้นางดูไงว่าฉันมีเงินอยู่เว้ยถึงไม่ได้รวยแต่ว่าฉันก็มีเงินเข้าใจไหม <laughs> ฉันให้ได้แค่เนี้ย คุณยายยังไม่รู้ไงว่าฉันให้ลูกน้องฉันหนักกว่านี้เยอะ <laughs> ฉันให้ลูกสาวฉันแค่นี้นะฉันให้ลูกน้องฉันหนักกว่านี้เยอะบอกเลย เออบางทีก็ช่วยเขาเป็นแสนก็ช่วยมาแล้วจะบอกให้ ล่าสุดเนี่ยช่างไฟอ่ะ ช่างไฟฉันอ่ะจะแต่งงานไม่มีค่าสินสอดสี่หมื่น <laughs> ใครนี่ไงคนนี้ไง <laughs> ขอยืมไง ให้ให้อยู่นะสำหรับคนที่ควรให้เนาะ แต่อย่างบางคนที่พอลุงล้าเป็นเฟซเป็นอะไรก็โทรมาไลน์มาอะไรมาขอยืมเงินอะไรลุงไม่ให้ลุงไม่ได้ดีลุงไม่ได้เป็นคนดีนะครับลุงไม่ได้ดีกับคนทุกคนลุงเลือกเลือกทำ หมายถึงว่าเลือกทำ เราต้องอาศัยพึ่งพาอาศัย อ่าพึ่งพาใส่ตัวเองเป็นหลักเนาะไม่มีใครสามารถช่วยคุณได้ไปตลอด หน้าที่หลักของคุณก็คือต้องยืนด้วยขาตัวเองให้ได้เออไม่ว่าใคร ไอ้ต้นข้าวที่มันได้อย่างนั้นอ่ะเพราะว่ามันควรจะได้ อืมมันควรจะได้ในสิ่งสิ่งที่ให้เขาสิ่งที่เขาได้รับน่ะมันสิ่งที่เขาควรจะได้สมกับความภาคเพียรพยายาม ที่ผ่านมาที่ที่ที่นางควรจะจะได้รับนึกออกไหมเออ ถ้าคุณอยากได้แบบนั้นคุณอยากเก่งแบบนั้นคุณอยากมีอะไรนั้นคุณต้องทำเอาคุณต้องทำ คุณจะมาแบมือขอเงินคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยจะเป็นเสียแบบมงกุฎมาคอยนั่นเนี่ยมันมันอยู่ไม่ได้หรอก อันนี้ไม่ได้ว่าเกลียดหรืออะไรกันนะแต่แต่เตือนแต่เตือนกันว่าว่าถ้าคุณอยากจะ พ้นจากจุดนั้นน่ะเออมีคนโทรมา ขอเงินลุงอย่างเงี้ยเพราะเห็นลุงมีเงินไงเห็นว่าแบบมีเงินแต่จริงไอ้เงินที่โชว์เป็นเงินบริษัทเงินลุงจริงไม่ได้เยอะนะบอกเลยเงินจริงจริงๆไม่ได้มีเยอะไม่ได้มีเยอะ อืมก็ลุงจ่ายเงินตัวเองไม่ได้เยอะจ่ายจ่ายไม่เยอะ แต่ลุงหมั่นไส้คุณยายเห็นก็โพสต์โพสต์ไปงั้นนะเออ กำลังรบกันอยู่ไม่รู้เขาจะจบว่าถ้ายังไม่จบเนี่ย ลุงกลับไปเนี่ยเดี๋ยวไอ้งวดงานเนี่ยลุงไอ้อุดรเข้าเดี๋ยวลุงจัดอีก <laughs> แต่เหมือนเขาจะยอมแล้วนะ <laughs> ยอมไหมคุณยาย <laughs> เธออย่ามายุ่งกับฉันเธอไม่ใช่ผู้บริหารองค์กรเธอไม่รู้ <laughs> เออว่าบริษัทลุงลุงบริหารคนเดียวไงเขาเป็นห่วงรู้อยู่ว่าเป็นห่วงแม่รู้ แต่เราแต่เธอล้ำเส้นแล้วคุณยาย ฉันคิดดีแล้ว มันไม่ได้นั่น เนี่ยอย่างเนี่ยเขารู้ว่าอะไรฉันช่วยช่วยลูกน้องไป งานแต่งงานเนี่ยเขาก็ยืมไปแหละไม่รู้ได้คืนหรือเปล่า อีกทีมนึงอีกทีมนึงก็ เดือดร้อนแต่ทำไมถึงให้พวกนั้นเพราะว่าเขาเคยทำงานให้ลุงเขามีบุญคุณต่อกันพึ่งพาอาศัยกันเขาสมควรจะได้ไง เขายืมเงินเดือดร้อนยืมเงินหมื่นกว่าบาทเอาให้ไปทุกวันนี้ได้คืนหรือยัง ก็ไม่ได้ตามอ่ะ <laughs> เพราะให้ก็ทำใจอยู่แล้วว่าอาจจะไม่ได้คืนนะอย่างเงี้ยอย่างไอ้รันเนี่ยลูกน้องประจำนะหมายถึงว่า ถอดนาฬิกาให้มันเป็นเรื่องปกติอ่ะถอดนั่นให้นั่นให้นี่ให้มันเป็นเรื่องปกตินึกออกไหมเพราะว่าเขาทำ พึ่งพาเราพึ่งพามันมันพึ่งพาเรา อายกตัวอย่างอย่างเคสไอ้ ทำรั้วของงานปัจจุบันในบ้านหมอ ทำพลาด แนวผิด อันนี้ยกตัวอย่างนะแนวผิด รู้ไหมว่าเสียหายเท่าไหร่เสียหายเป็นแสนนะ อ่าถ้าเป็นผู้รับเหมาคนอื่นเขาจะว่าไงเออบอกมึงต้องรับผิดชอบไอ้รันหารกับกูอย่างเงี้ยแบบเนี้ยคนอื่นเขาจะเป็นอย่างนั้นไง แต่ลุงทำได้ไหมลุงทำไม่ได้ลุงก็ต้องแบกไว้เองไงเพราะผิดใคร ความผิดของจริงๆก็ถ้ามองอ่ะมันเป็นความผิดทุกคนความผิดของลุงเจ้าของบ้านก็มีส่วนไอ้รันก็มีส่วนไอ้ผู้จัดการก็มีส่วนทุกคน แต่สุดท้ายด้วยความที่เราเป็นผู้นำเนาะเราก็ต้องแบกไว้อย่างเงี้ย แต่ก็อย่าผิดพลาดบ่อยนะมันก็ไม่ไหวมันเราบริหารเราเผื่อความผิดพลาดอยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่ามันก็เป็นอย่างยกตัวอย่างไอ้แนนเลขาลุงเนี่ยที่เห็นลุงโอนเงินให้มันไอ้แนนน่ะ มันซื้อเหล็กผิดทีเนี่ยสั่งผิดสั่งอะไรของมันน่ะสองหมื่นเนี่ยเห็นไหมมันสั่งงานผิดคือทำงานมันมีความผิดพลาด เออแต่ลุงก็จะบอกว่าเอ้ยผิดก็ไม่ได้ว่านะแต่แต่ก็ต้องแบบคือทำงานมันมีความผิดพลาดอยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติเออ แต่อย่าผิดบ่อย <laughs> อย่าผิดบ่อยมันเป็นเงินเยอะ เออลุงเองก็ผิดลุงฉันเองก็เคยทำผิดไม่ใช่ตัวฉันเองก็ไม่ใช่ไม่ผิดทำงานมันมีความผิด เออผิดแล้วก็ไม่ต้องแก้ตัวถ้าใครทำงานกับลุงจะรู้ไม่ได้ไม่ต้องแก้ตัวกูไม่ชอบคนแก้ตัวแก้ไข เรียนรู้จากความผิดพลาดสิ่งที่ฉันชอบดังนั้นฉันจะให้ลูกสาวฉันแค่เนี้ยมันให้ได้คุณยาย คุณยายฉันให้ได้ลูกสาวฉันนะแค่นี้นะ ลูกน้องฉันให้เป็นแสนเธอเข้าใจไหม <laughs> เออไม่ได้รวยนะแต่มันพอได้อยู่นึกออกไหม เออตอนนี้หนี้ลุงก็จะหมดแล้วนะเพราะล่าสุดเนี่ยจบอีกสองงานนี้ก็แทบจะหมดเลยนี่อ่ะแบ็คโฮอ่ะเดือนละสามหมื่นที่ลุงผ่อนอยู่ก็หมดแล้วเออ หนี้ออฟฟิศก็เหลือไม่เท่าไหร่แล้วมันมันมันเบาๆลงแล้วแล้วเพราะว่าลุงลุงลุงตามการเมืองโลกลุงตามอะไรลุงเปลี่ยนปรับพอร์ตตามกับตลาดจริงๆแล้วลุงจะเป็นคนมีตังค์กว่านี้เยอะนะ ถ้าพอร์ตอีกพอร์ตหนึ่งไม่ได้ว่าการลงทุนของลุงอีกอันหนึ่งคือไอ้ที่ลุงเทรดอ่ะลุงไม่พลาดนะ คิดดูลุงติดลบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากลุงลุงเทรดไปถึงสองล้านแล้วอ่ะแล้วลุงตกติดลบถอยจริงๆอาชีพ อีกอาชีพหนึ่งที่ลุงพูดให้ฟังคืออาชีพเทรดอ่ะนั่นแหละ มันเป็นอาชีพที่รวยสุดในโลกนะแล้วน่าจะรวยกว่าจริงๆก็รวยกว่านักร้องด้วยที่ต้นข้าวเป็นอ่ะ เพียงแต่ว่าตอนนี้ลุงต้องใช้ความพยายามพากเพียรกับมันอยู่ตอนนี้ มันติดลบไปเยอะนะลุงก็ต้องปั้นขึ้นมาใหม่เงี้ยถ้าไปถึงจุดที่มันโอเคอ่ะกลับที่เดิมหรือขึ้นไปอีกอ่ะ ฉันรวยกว่าเธอแน่สุปิยาเออลุงที่ดีคือลุงที่รวยวะ <laughs> ฉันต้องรวย <laughs> ถ้าฉันไม่รวยฉันดูแลลูกสาวฉันไม่ได้แกเข้าใจความกดดันไหม <laughs> เมื่อก่อนกูก็ทำงานชิวๆอยู่นะ พอมีกูมีไอ้ลูกสาว กาญจนบุรีขึ้นมานี่กูกดดันขึ้นมาทันที <laughs> ลุงนี่ดีคือลุงนี่รวยเหรอเหี้ย เออไม่งั้นดูแลไม่ได้ไงมันก็มีเหตุผลอยู่ประมาณนี้ก็เลย เคี่ยวเข็นตัวเองอยู่ประมาณนั้น โอเคประมาณนี้จะไปแล้วพูดยาวมากจะไปละ ขอบคุณทุกคนแล้วกันเนาะฝากดูแลลูกสาวให้ด้วยแล้วกันลุงไม่อยู่ทางนี้อย่าให้ใครรังแกน้อง อย่าให้ใครรังแกน้อง แล้วก็อย่าไบโพล่ากันเยอะเพราะว่าแม่น่ะลุงแบบว่าพวกเธอบางทีก็เยอะนะอย่าไบโพล่าเยอะทุกแรงกดดันที่พวกคุณเป็นไม่ว่าใครสุดท้ายมันไปโหลดที่ต้นข่าวนึกออกไหม ดังนั้นคุณต้องทำเป็นทำตัวเป็นพ่อแม่ที่ใจดีหน่อย อย่าเยอะกับน้องมากเข้าใจอยู่ว่าแฟนคลับส่วนใหญ่ของน้องเป็นพวกหกสิบเจ็ดสิบอะไรแบบนี้ขึ้นไป ไอ้ความเป็นห่วงน่ะมันต้องมีความพอดีมากถ้ามันถ้ามันเยอะไปอ่ะ นั่นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้ริบบิ้นสีดำก็ไม่ได้ ผมสั้นผมยาวก็ไม่ได้ดราม่าทุกวันแบบนี้โหลดทุกโหลดทุกอย่างอ่ะมันจะไปลงที่ไอ้ต้นข้าวนึกออกไหม เบาได้เบา <laughs> เบาได้เบาสงสารมันหน่อยคุณอย่าลืมว่าทุกแรงกดดันมันไปโหลดที่ตัวเขาตอนนี้มันมันแบกแบบมหาศาลมากหน้ามันหน้ามันสดชื่นก็จริงอยู่แต่ลุงอ่ะรู้ลึกลุงรู้ปัญหามันเยอะ เออเพราะว่าแม่ก็พยายามเป็นกำลังใจให้น้องอย่าอย่าอย่าสร้างปัญหาให้น้องเยอะ เป็นผู้ชมที่ดีเป็นพ่อแม่ที่แบบน่ารักดูห่างๆจะให้อะไรน้องก็มาลงมาไลฟ์ให้ก็ให้ตามกำลังเนาะ เรามีเท่าไหร่เราก็ให้ตามกำลังไม่ให้เราเดือดร้อนเออ ลุงก็เหมือนกันลุงก็ไม่เดือดร้อนเออ พี่โก้ก็เหมือนกันที่โอนเงินให้น้องอ่ะ เจ็ดแปดเก้าหมื่นลุงลุงคิดว่าพี่โก้มี พี่โก้ก็ต้องพอดีเนาะลุงรู้ว่าพี่โก้ฉลาดเท่าที่ลุงสัมผัสแกคุยกันในกลุ่ม safe zone นิดนึงรู้ แกฉลาดแกไม่ใช่คนฉลาดเป็นกฎคนเนี้ยลุงสัมผัสแก หัวหมอแก <laughs> ขอบคุณด้วยกันพี่โก้ที่ เอ้ยมันเป็นความลับเปล่าวะ อุ้ยหลงพูดไปนิดนึงแล้วอย่าว่าลุงนะลุงรู้สึกเหมือนเป็นความลับเปล่าวะ อ่าขอบคุณพี่โก้แล้วกันที่โอนมาลัยจำนวนเยอะให้น้องนะ สำหรับวันที่ยี่สิบห้านะก็ ก็ก็แล้วก็วันที่ยี่สิบห้าฝากนิดนึงก็อย่าดราม่าเนาะพยายามอ่ะคงดราม่าคงมีดราม่าแหละ พยายามอย่าอย่าไปดราม่ากับแฟนคลับของทางไลอ้อนนะเขาก็มีแฟนคลับเยอะเนาะน้องเขาอะ แข่งกันได้ลุงลุงมองว่าลุงเห็นด้วยนะว่าควรจะแข่งกันแข่งกับไลอ้อนอ่ะแข่งกันดีแข่งกันเด่นแข่งกันดัง แฟนคลับก็แข่งกันส่งเสริมคนที่ตัวเองชอบนะ ประมาณนั้นก็แข่งกันอย่างเงี้ยดี ดีเอาอย่างนี้เอาแข่งให้มันแข่งกันดีนะแต่ว่าแข่งต้องแข่งให้สร้างสรรค์ก็เหมือนกีฬาเหมือนเมสซี่กับมาราโดน่าจริงๆลุงอยากให้มันสู้กันเลยนะเหมือนมาราโดน่าเหมือนเมสซี่กับโรนัลโดเห็นไหมถ้ามันไม่มีโรนัลโดมันเมสซี่มันก็จะมีตัวเปรียบมันมันมันถึงจะมีตัวเปรียบตัววัดไงอยากให้ใคร สักคนที่เกิดเกิดขึ้นมาแล้วมาวาดแก่ต้นข้าวเหมือนกันประมาณนี้มันจะสนุกมันจะทำให้สีสันวงการลูกทุ่งมันมันนั้นนะนี่คือเหตุผลของลุงก็หวังว่านะ โอเค คุยนานแล้วลุงต้องออกเดินทางแล้วเพราะว่ารอบล่าสุดที่ลุงขับรถมาจากหนองคายอ่ะลุงออกตีสามกว่านะ มาถึงทุ่มครึ่ง <laughs> ทุ่มกว่าถึงได้ไปงานในต้นข้าวไม่ทันไงสอนสุพรรณโชว์ลุงไม่ได้ดูลุงไม่เคยดูสอนสุพรรณเลย มาถึงก็เหนื่อยไปไม่ทัน ฉันขับรถนานมากอ่ะเจ็ดร้อยเจ็ดสิบกิโลอ่ะฉัน เป็นคนขับรถไม่แข็ง <laughs> ขับแม่งแวะทุกปั๊มอ่ะแวะทุกทุกเข้าใจไหมเออฉันขับรถไม่แข็งฉันเหนื่อยขับแป๊บเดียวกูง่วง <laughs> กูต้องนอน <laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้นโอเค ฝากดูแลลูกสาวด้วยนะทุกคน ขอบคุณนะที่ดูแลลุงหมายถึงว่าที่ ที่ให้ความเอ็นดูลุงไปด้วยทั้งที่ลุงก็เป็นใครก็ไม่รู้นะ ด้วยความที่ใจเดียวกันรักรักไอ้เด็กคนนี้เหมือนกันก็ไม่รู้ทำไมเป็นอย่างนั้นแหละอืมอ๋อลืมไปนิดนึง ลุงลืมคำหนึ่งที่ลุงจะก็จะบอกไอ้ต้นข้าวบนเวทีนะลุงจะบอกว่า ลุงจะบอกว่าชาติหน้าหนูเกิดเป็นลูกลุงนะลูก <laughs> แต่โชคดีแหละที่ฉันไม่พูดไม่รู้จะพูดคำนี้ออกไปจะดราม่า โอเคครับสวัสดีครับ